สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับมุกที่ 59 Auto Car Gallery นะคะ วันนี้มุกมีราคารถเก๋งไม่ถึง 300,000 มาฝากคุณลูกค้าค่ะ กับเจ้าตัวนี้เลยค่ะ เป็น Toyota CAMRY ปี 09 ค่ะ เราไปดูรอบๆตัวรถกันดีกว่าค่ะ ว่าน่าใช้ขนาดไหนกับเจ้าตัวนี้ เป็นสีบรอนซ์เงินเดิมโรงงานนะคะ ไฟตัวโตเลยเป็นโปรเจคเตอร์ค่ะ เรามาดูรอบรถกันดีกว่าค่ะ เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนะคะ คุณลูกค้าค่ะ กระจกมองข้างปรับเป็นไฟฟ้าค่ะ ตัวนี้นะคะ สวยหรูสไตล์ผู้บริหารเลยค่ะเจ้าคันนี้เราไปดูช่วงท้ายกันค่ะ เราเปิดด้วยเป็นไฟฟ้านะคะ ไม่ต้องไข ไม่ต้องกดข้างหน้า นี่ค่ะ ท้ายดูท้ายค่ะกว้างขวางบรรจุของได้เยอะค่ะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ว่าเราจะใส่ของไม่พออันนี้เราไปดูภายในกันค่ะ ภายในนะคะเป็นเบาะหนังเดิมโรงงานค่ะ ไม่ยุบไม่บุ๋มแน่นอน เป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ ตัวนี้ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction ค่ะคุณลูกค้าค่ะ มีผสมลายไม้สวยๆแบบนี้เลยค่ะ คอนโซลกลางก็เป็นลายไม้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ สวยเดิมโรงงานค่ะ ไม่ต้องห่วงข้างหลังนะคะกว้างขวางค่ะ สามารถนั่งได้หลายคนเลย คนข้างหลังไม่ต้องกลัวร้อนนะคะ เพราะกับเจ้าตัวนี้เขามีแอร์หลังมาให้ค่ะ นี่เย็นๆฉ่ำๆกันไปเลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจเจ้าตัวนี้นะคะ CAMRY ปี 09 ขายสดอยู่ที่ 299,000 บาทเท่านั้นนะคะ จองกับมุกเพียงแค่ 9 บาทเท่านั้นค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจที่จะมาดูรถหรือว่ามาทดลองขับได้นะคะ ที่ 59 Auto Car Gallery นี้ค่ะ ถ้าใครชอบคันนี้นะคะ โทรหามุกได้เลยค่ะ หรือว่าคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยค่ะว่าสนใจ